ใกล้เข้ามาแล้วกับสัปดาห์การใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล หรือ Rational Drug Use ซึ่งเป็นนโยบายการใช้ยาในระดับประเทศ แต่หลายคนยังไม่ทราบว่า RDU นี้มีความสำคัญอย่างไร ครั้งนี้เรามาเรียนรู้ความสำคัญกันนะครับ
หลักการใช้ยาอย่างสมเหตุผลหรือ Rational Drug Use มีสิ่งสำคัญคือ 5 ให้ เริ่มต้นจาก 1. ให้อ่านฉลากยาและปฏิบัติตามคำแนะนำนะคะ 2. ให้ใช้ยาเมื่อจำเป็นเท่านั้น 3. ให้จัดเก็บยาอย่างถูกต้อง 4. ให้นำยามาด้วยเมื่อมาโรงพยาบาล และ 5 สำคัญมากๆนะคะ คือให้แจ้งชื่อยาที่แพ้ค่ะ อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมงานสัปดาห์ส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผล ระหว่างวันที่ 23-25 ธันวาคม 2567 แล้วพบกันนะคะ